สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าตัวความหวังของทีมชาติไทยพลาดช่วยทีมชาติไทยลุยฟุตบอลรายการคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่มีภารกิจสำคัญ ลุยฟุตบอลรายการคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยา โดยฟุตบอลรายการคิงส์คัพมีความสำคัญต่อทีมชาติไทยเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การคัดบอลโลกในเดือนพฤศจิกายน โดยฟุตบอลรายการดังกล่าวจะจัดการแข่งขันกันที่สนามสมโภช เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยา โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันประกอบไปด้วยไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก อิรักอันดับที่ เจ็ดสิบ อินเดียอันดับที่ เก้าสิบเก้า และเลบานอนอันดับที่ หนึ่งร้อย ของโลก ล่าสุดมีรายงานว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าจากโอเอช ลูเวนในลีกเบลเยียม จะพลาดช่วยทีมชาติไทยในฟุตบอลรายการนี้เป็นที่แน่นอน เนื่องจากศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจำเป็นต้องปรับตัวฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่ เพื่อประเดิมสนามเกมแรกให้กับทาง โอเอช ลูเวนในศึกยูเบแลนด์โปรลีกของเบลเยียม เป็นที่แน่นอนแล้วว่าทีมชาติไทยของพวกเราจะไม่มีกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ในฟุตบอลรายการคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม มาดามพอลิน ภาลินีงามพริ้ง ผู้ท้าชิงนายกสมาคมฟุตบอล โพสต์เปิดใจครั้งแรกหลังรู้ว่ามาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ประกาศชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลอย่างเป็นทางการ และผนึกกำลังกับสองบิ๊กแห่งวงการฟุตบอลไทย โดยข้อความระบุว่า มาดามแป้งประกาศลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลในอีกเก้าเดือนข้างหน้า พอลินดีใจและยินดีที่เห็นความชัดเจนในวันที่แถลงข่าวของสามเทพแห่งวงการฟุตบอลไทย สำหรับพอลินคงต้องเดินหน้าต่อไปในการเสนอแนวทางแก่สโมสรสมาชิก โดยเฉพาะเรื่องพัฒนาสโมสรเล็กๆให้อยู่รอดในเชิงธุรกิจอย่างยั่งยืน โดยทางมาดามพอลินยังโพสต์ทิ้งท้ายอีกว่าวันนี้ถือโอกาสมาชมเกมเมืองทองกับเชียงรายยูไนเต็ด สำหรับมาดามพอลินเป็นหัวหน้านำเชียร์ทีมชาติไทยของกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ